สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงศพนางตะลุ่ม เชาว์ประสิทธิ์ จช จม ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ เมรุวัดโพธิ์หอม อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันพฤหัสบดีที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ นางตะลุ่ม เชาว์ประสิทธิ์ เพื่อทราบติดต่อขอรับกองเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุวิมล เลขาธิการพระราชวัง
พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นางตะลุ่ม เชาว์ประสิทธิ์ จตุรถาภรณ์ช้างเผือก จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนางตะลุ่ม เชาว์ประสิทธิ์ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพคงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงตระกูลตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวเชาว์ประสิทธิ์ ลุ่ม เชาว์ประสิทธิ์ คุณย่าตะลุ่ม เชาว์ประสิทธิ์สกุลเดิมมหิพันธ์เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ปีขาน ณ บ้านเลขที่ สอง หมู่ สาม ตำบลโพธิ์สามต้น อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นธิดาของพ่อปลั่งแม่อา มหิพันธ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมเจ็ดคน ดังนี้ หนึ่ง นางสะอิ่งใจสะอาดถึงแก่กรรม สอง นายเปล่งมหิพันธ์ถึงแก่กรรม สาม นางสมานสุขเกษม สี่ พันจ่าอากาศเอกจงยุทธมหิพันธ์ถึงแก่กรรม ห้า ย่าตะลุ่ม เชาว์ประสิทธิ์ผู้วายชน หก นางมณีสาราลมถึงแก่กรรม เจ็ด นายรักษามหิพันธ์ การศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เรียนโรงเรียนรับจ้าง และมีพี่ชาย ปู่เปล่งมหิพันธ์ช่วยสอน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เรียนโรงเรียนประชาบาล หรือโรงเรียนวัดโพธิ์หอมในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นักเรียนประจำท่าวาสุรี ปัจจุบันคือโรงเรียนพาณิชย์ใน อำเภอกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประวัติการรับราชการ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครูน้อย โรงเรียนประชาบาล ตำบลวัดตูม อำเภอกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือโรงเรียนช้างใหญ่ในปัจจุบัน หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูน้อย โรงเรียนวัดโพธิ์หอม อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนเกษียณอายุราชการ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สี่สิบสี่ ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ชีวิตสมรส สมรสกับปู่ศักดิ์ เชาว์ประสิทธิ์ มีบุตรธิดารวมสี่คนดังนี้ หนึ่ง นายราชัย เชาว์ประสิทธิ์ ลุงใหญ่ สอง เรืออากาศโทราชิน เชาว์ประสิทธิ์ พ่อเชน สาม นางราศีวงศ์พิทักษ์ อมวย สี่ นายนรินทร์ เชาว์ประสิทธิ์ อลิน ย่าลุ่ม เชาว์ประสิทธิ์ มีหลานย่า หลานยายสองคนดังนี้ หนึ่ง นางสาวนวพร เชาว์ประสิทธิ์ รับราชการครู สอง สิบโทธนพงษ์วงศ์พิทักษ์ รับราชการทหาร อุปนิสัยของย่า คุณย่าเป็นคนสุภาพ อ่อนโยน พูดจาไพเราะอ่อนหวานกับทุกคน แข็งแกร่งดุจหิน จริงจัง รับผิดชอบสูง ดูแลลูกที่อยู่ใกล้ ห่วงใยคนไกล ในชีวิตไม่เคยท้อแท้ใดๆทั้งสิ้น ยอมลำบาก อดทน เพื่อส่งเสียให้ลูกๆได้รับการศึกษา ทั้งที่ขณะนั้นอยู่ในสภาวะลำบาก ช่วงที่ย่าเริ่มไม่แข็งแรง และเดินไปไหนมาไหนไม่ได้แล้ว ย่าได้เขียนประวัติย่อๆไว้ให้ลูก และสั่งเสียลูกๆว่า หากย่าเสียชีวิต ให้สวดพระอภิธรรมเพียงสามคืน ไม่ต้องมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ไม่ต้องมีเครื่องประโคมใดๆทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้ ลูกๆสิ้นเปลือง ย่าเตรียมเงินสำหรับโปรยทาน และจัดการเรื่องสำหรับลูกๆไว้เรียบร้อย แต่ลูกๆก็ขัดคำสั่งแม่บางเรื่อง เพราะต้องการจัดงานศพให้สมเกียรติกับที่แม่ยอมลำบาก อดทน ส่งเสียลูกๆ ให้ลูกๆและหลานๆมีอาชีพที่มั่นคง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย่าเริ่มเป็นผู้ป่วยติดเตียง ได้รับการดูแลจากลูกๆทุกคนเป็นอย่างดี เช้ามืดของวันที่สองกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย่ามีอาการท้องเสียไม่หยุด ร่วมกับการอาเจียน รับประทานอาหารอะไรไม่ได้เลย มีไข้ เหนื่อยหอบ ในช่วงบ่ายของวันที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย่าเริ่มมีอาการหนักขึ้น เริ่มมีอาการหายใจลำบาก กระวนกระวาย ลูกๆจึงตัดสินใจนำส่งโรงพยาบาลบางปะหัน ซึ่งใกล้ที่สุด แพทย์พยายามช่วยกันรักษาจนสุดความสามารถ จนกระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที ย่าก็จากลูกๆหลานๆ ญาติสนิทไปด้วยอาการสงบ สิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี หก เดือน ยี่สิบห้า วัน วันที่สามกุมภาแม่ลาลับ ห้าโมงกว่าแม่นอนหลับไม่พึงไหว มองดูแม่ก่อนที่จะสิ้นใจ แม่รู้ไหมใจลูกๆแทบขาดรอย เหมือนนกน้อยไร้รวงลังหวังพึงพัก ร่มโพหักล้มลงฟาดขาดรากถอน ต่อแต่นี้ไม่มีใครเอื้ออาทร เฝ้าสั่งสอนเตือนตักเป็นหลักทาง แม่ตะลุ่มเป็นแม่ดีมีมานะ เสียสละเพื่อหลานลูกทำทุกอย่าง เฝ้าแนะนำให้ทำดีชี้แนวทาง แม่คอยสร้างความสุขใสให้ครอบครัว แม่เป็นครูสอนลูกหลานนานมาแล้ว เป็นเกราะแก้วคุ้มกันกั้นทุกทั่ว แม่เป็นพรหมเป็นดั่งพระประจำตัว เป็นเหมือนรั้วล้อมรักเป็นหลักชัย ณ วันนี้ร่างของแม่จะถูกเผา ต้องเข็นเข้าเมรุไปใจหวิวไหว สุขาวดีคือดินแดนของแม่ไป เกิดชาติไหนขอแต่พบแม่คนเดียว